สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดครับ ครับวันนี้ งานเขาครับ รถแห่สิออกจั่งใดน้อบัดนี้ คนก็เพิ่นก็บ่ทันตื่นจักคนครับ นี่ก็อยู่ผู้เดียว วันนี้รถแห่เรามีงานนะครับ เป็นงานขึ้นบ้านใหม่พระเอกต้นครับ กับน้องจินนะครับ งานอยู่ เอ่อ อำเภอแก่งสนามนางนะครับ ว่าสิออกเจ็ดโมงแต่ว่า งานเข้าครับ ออกบ่ได้ ต้องรอทีมงาน อาจจะต้อง จั่งใดดีน้อบัดนี้ ยกเต็นท์ <laughs> นี่ถอยหน่วยสองออก งานเข้าครับ งานเข้า โอ้ นี่ครับ เมื่อวานมันก็ออดิชั่นอยู่นี่นะครับ ออดิชั่นนักร้องใหม่ บรรยากาศเช้าๆที่โดมนะครับ เวทีเพิ่นก็ตั้งเรียบร้อยครับ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเนาะ เราก็น่าจะในในงานเพิ่นเริ่ม เริ่มเที่ยงนะครับ เริ่มทีมงานเริ่ม ใช้เวลาเดินทางก็สิประมาณ สองชั่วโมงพอดีครับ กว่าสิฮอด ว่ามันรถใหญ่ก็ทำเวลาบ่ได้ นะครับ เห็นในคลิปมื้อนั้นบอสเป็นคนขับเข้ามาเองนะครับ โอ้ สุดยอดอีหลีครับ รถแห่ลำแพนมื้อนั้นตอดจอด อยู่กลางแจ้งเนาะ ลำแพนก็ได้มีงานอีกทีวันที่ยี่สิบสองนะครับ แห่ลำแพน แห่สาวน้อยหน่วยที่สอง มาพาชมบรรยากาศ เช้าเช้า บ่ทันมีคนเข้าไปพักตัวนี้ยังว่า ครับ ห้องพักใหม่ โอ้ กระท่อม กระท่อมปลายนา ไกลไหมครับ พอลม นั่นก็จะเป็นเพิ่นเฮ็ดก่อสร้างขึ้นใหม่ครับ น่าจะเป็นโรง ข้างโรงเก็บ เราบ่สามารถไปถ่ายได้นะครับ โอ้ หม้องนี้คือปักธง ว่าแม่นสิเฮ็ดห้องพักกันอีกติน้อบัดนี้ โอ้ ลักงัวตัวนี้ โอ้ นี่บ่ครับ งัว งัวตัวมันบ่อยากไป มัน มันบ่ยอมขึ้นรถแม่นบ่นี่ อืม ครับ บรรยากาศอาณาจักรสาวน้อยครับ โอ้ ทีมงานก็พากันนอนนะครับ บ่ทันมีคนตื่นจักคนเลย ที่แรกมื้ออื่นเราก็สิมีงานนะครับ เป็นงานบวชอาจารย์เต้ยมือกลอง แต่ว่าเห็นเพิ่นว่าเลื่อนออกไปก่อนนะครับ เห็นผู้จัดการครับ หัวหน้าจักริดเพิ่นว่าขอเลื่อนออกไปก่อนนะครับ มื้ออื่นก็เลยว่างครับ เลยเหลือ งานมื้อ มื้อเดียว ก็สิมีอีก อีกทีวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับ สำ สำหรับรถแห่สาวน้อยเรา รถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จหน่วยที่หนึ่งนะครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ ช่วงเช้าๆ อันนี้ โอ้ เมื่อวานน้องหล้าเป็นจั่งใดบุนี่ครับ เพิ่นมาออดิชั่นนำหมู่ บ่รู้ว่าผ่านบ่ผ่านนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาน้องไปก็สิพาไป พี่น้องไปถาม ถามข่าวถามคราวนะครับ สำหรับน้องสาวหล้านักร้อง โอ้ เพิ่นมาจากประเทศลาว เห็นแวบแวบอ้ายบ่าวตุ้ยตั่วนั่นแหมครับ เพิ่นสิไปอาบน้ำ เดี๋ยวไปถามเพิ่นก่อนครับ งัว <laughs> มาเที่ยวลัก เพิ่นไปปลดงัวครับ โอ้ ไป ไปถามเพิ่นจักคราวครับ ไหนครับ สวัสดีครับ
ครับ
<laughs> นี่ครับ ไอ้ตุ้ยเราช่องบ่าวตุ้ยนะครับ ไอ้นี่ นี่บ่ครับอ้าย งัว งัวตัวที่เพิ่นบ่ บ่ไปน่ะครับ
แม่นครับ
อ๋อ นี่นะครับ บ่ บ่ยอมขึ้นรถเลยบ่ครับอ้าย
แม่นครับตามคลิปแล้วครับตามมาเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเอาน้ำให้เพิ่นก่อน
<laughs> ครับ นี่ครับไอ้ตุ้ยเลาก็เป็นคนดูแลนะครับ <laughs> โอ้ย อยากอยู่นี่บ่นี่ <laughs>
เอาน้ำให้เพิ่นครับ
ครับ <laughs> ไอ้ตุ้ยเลาก็สิไปเอาน้ำนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็พาชมบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเผื่อน้องหล้าน้องหมวยมา เดี๋ยวสิพาไปสอบถามข่าวเพิ่นว่าเป็นจั่งใดแหน่น้อมื้อวานนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ